จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา
สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 20 ใช่ไหมวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 20 นะครับ
หน้าที่แฟนเก่าเพื่อลบเจ้า
วันนี้ก็ยังเปิดร้านเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ยังทำงานขายดีเหมือนเดิมนะครับ
จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเว
เราจะมาดูบรรยากาศการทำงานของเรานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ของความสองเฮา ยินดีน้ำน้องกับเขา
ตัวนี้คือตู้ตัวใหม่ที่เรากำลังทำขึ้นมานะครับ
เมื่อเจ้า เอาเสาลงหลุ
เพื่อมา test เสียง
ม
เช็คเสียงว่าเสียงนี้มันได้ไหมหรือว่ายังไม่ได้นะครับ
ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม
นี่ครับตู้แขนที่เราจะส่งวันนี้ตู้แขนยอมรับว่าขายดีมากครับ
จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆปิดอายสิกลุ่ม
ตู้แขนไลอาเล่จากทางร้านเรานี่ขายดีมากครับ ทำแทบไม่ทันครับทำทุกรุ่นนะครับ
หัวใจ สำได้
ตู้แขนทางร้านเราจะมีอยู่4รุ่นนะครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจ
สี่รุ่นสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่ก็จะ test เสียงครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ
นี่ครับ คัดจูนจะใส่ amp นะครับ amp power หลังนะครับ
ฝากพี่น้องเขาเชื่อในผลงานเพลงครับ
นี่ครับ วันนี้ก็จะส่งงานตัวนี้ครับ ตู้แขน8ใบครับ แล้วก็มีตู้เบสครับ นี่ครับ
เมื่อเจ้าสิไป
เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดตู้แขนนะครับ
ก็ขอเข้าใจ
ว่ามันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ
ทางหลองของแสนเสียฟ้าคนที่รัก
ไปดูกันได้เลยนะครับ นี่ครับ
โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็น4รุ่นเลยนะครับ
ไป
เดี๋ยวผมรื้อผ้าออกมาให้ดูนะครับ ว่าเป็น รุ่นไหนบ้าง นี่ครับ มีอยู่4รุ่นนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูสังเกตดูไหมใบบนกับใบล่างจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเลย ใบล่างก็ไม่เหมือนอีกเนี่ยครับ ตัวด้านบนจะเป็นตู้แขนไลอาเล่ VSL นะครับ ตัวที่2ลงมาก็จะเป็น AL 12นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น AS 12นะครับ มาตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปก็จะเป็น AS 2020 นะครับ ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ 5,000ผมจะ เฉลี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ 5,000 5,000 จะมี 6,000 แล้วก็ 7,000 แล้วก็ 8,200 นะครับ ประมาณนี้ครับ แบบว่าตู้ใบนี้ก็แล้วแต่เราจะใส่ดอกแล้วก็จะใส่สเปคนะครับ ตัวด้านบนก็จะใส่เป็นดอกนินดำนะครับ ได้ใส่เป็นดอกนินดำนะครับ โครงปั๊มนะครับมันก็จะราคาก็จะแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่มีงบนะครับ ถ้าจะแบบว่าแพงนิดหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับ ดอกคลาสสิกครับโครงหล่อครับไว้3นิ้วเหมือนกันครับตัวนี้เลยสวยครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่มีงบนะครับ แพงขึ้นมานิดหน่อยครับ ตัวนี้ก็ แพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดอก ไฟเตอร์นะครับ ไว้พันนอกพันในนะครับ อัดได้เต็มที่นะครับ ตัวนี้สเปค2ไดนะครับ ตัวนี้นะปากก็จะเป็น2ไดนะ ไดก็จะเป็นได510นะ2ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้ก็ดอกไฟเตอร์เหมือนกันครับ แต่ว่าสเปคด้านหลังจะเป็นได75ครับ คอ2นิ้วนะครับ ตัวใหญ่ครับ เนี่ยครับสวยๆแบบนี้เลยครับ วันนี้ มาให้ดูกันแล้วนะครับสีรุ่นนี้ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ไม่เหมือนกันครับ ด้านหลังก็ไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ สี่รุ่นนี้ไม่เหมือนกันเลย ขายดีมาก วันนี้ก็จะส่งงานแล้วครับทำแทบไม่ทันครับเนี่ยครับ ด้านหลังด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังเต็มอย่างนี้เลย เนี่ยพอมาถึงตัวนี้ครับ ตัว 12 AL ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีหัวจับอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่ามาถึง AS ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ หน้าโค้งอย่างนี้เลยเห็นไหมโค้งอย่างนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมนี่มาถึงตัวนี้อีก นี่ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ แบรนด์จะสลักแบรนด์เราไว้เลย AS Power Tech ครับนี่สี่ใบนี้ไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้คือตัวโซครับ ตั้งด้วยเฟรมครับเฟรมตัวเดียวสวยๆกันเลยใช่ไหมล่ะครับวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ สามารถสอบถามผมได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย